สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับคลิปนี้ก็เป็นกิจกรรม Giveaway ครับผมซึ่งแน่นอนกิจกรรม Giveaway ของเรานั้นก็ต้องมีการแจกครับผมแจกผู้โชคดีอีกห้ารางวัลครับแล้วก็ จะมีอะไรบอกนิดนึงครับหลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมลงประกาศรายชื่อไปนั้นนะครับมีผู้โชคดีนะครับหนึ่งท่านนะรู้สึกว่าจะเป็นการจับคนที่สองนะครับ เขาได้เอ่อ เผอิญว่าคลิปเสียงที่ผมทำนั้นเสียงมันหายไปเนาะเขาได้ของรางวัลครั้งที่แล้วไปนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะไม่ได้ผมก็จะขึ้นภาพไว้ให้ดูตรงนี้นะนะครับขึ้นภาพไว้ให้ดูตรงนี้เลยว่า ผู้โชคดีท่านนี้นะครับจะไม่ได้รับรางวัลในครั้งที่แล้วนะเพราะว่า เขาได้รางวัลมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ไม่เกินสองครั้งก็คือกติกาของเรานั้นถ้าได้รับรางวัลแล้วต้องเว้นระยะสองครั้งเนาะเข้าใจนะครับผมนะ ก็คือเขาก็จะไม่ได้ไปก็คือขึ้นภาพ ไอ ดี ให้ตรงนี้แล้วนะนะครับผมโอเคเรามาว่าเรื่องของเราต่อครับก็คือ กิจกรรม Giveaway ในครั้งนี้ผมจะทำการแจกปืนของไททันครับผมก็เป็นปืนใหม่กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าผมก็ไม่มีครับนะผมเองก็ยังไม่มีเลยคลิปนี้ก็เลยจะไม่ยาวมากครับเพราะผมไม่มีมาเล่นให้ดูนะทุกคนมันผมไม่มีครับนะให้มาดูตรงนี้ครับก็คือปืนใหม่ครับเป็นปืนคู่บารมีของเจ้าอีเทอร์นะครับตัวนี้เลยนี่ครับเจ้า Lance นะครับเป็นปืนของ อ่าไททัน นะครับขนาดเบต้าครับ นะผมเองยังไม่มีนะครับย้ำเลยว่าตัวเองนั้นก็ยังไม่มีครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากได้ปืนไททันหรืออะไรกันแล้วแต่นะถ้าสนใจก็มาสมัคร ไอ ดี กันเลยนะครับกติกาก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับซึ่งปืนชนิดนี้นั้นนะครับ มันมีความพิเศษอย่างที่ว่ามันยิงแบบว่า ลูกกระสุนมันไม่มีหมดนะทุกคนนะ reload แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง วิเนี่ยแทบจะไม่มีหมดเลยยิงต่อเนื่องครับสามนัดเนี่ยทำ damage สูงถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวฮะนะครับนัดแรกปกติครับนัดสองเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดสามเนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอ้โหก็เรียกได้ว่าแรงจริงๆครับยิงได้ในระยะห้าร้อยเมตรนะทุกคนเออก็เรียกได้ว่าเป็นระยะมาตรฐานนะครับโดยทั่วไป ไม่ได้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นระยะกลางนั่นแหละนะครับถ้าไกลขึ้นมาอีกหน่อยก็หกร้อย แปดร้อยก็ว่าไปเนาะก็ถือว่าเป็นระยะมาตรฐานครับถือว่าเป็นปืนใหม่ที่ดีนะครับผมถ้าใครมีโอกาสนะครับก็สามารถลง ไอ ดี ไว้ได้ครับมาร่วมสนุกกันไว้เลย แค่นี้ครับเราก็จะมีโอกาสร่วมสนุกกันแล้วนะครับอ่ะโอเค นะครับ ตัวอย่างผมก็ขึ้นให้แล้วนะนะครับ ใส่นี่ครับ แฮชแท็ก Rungch ครับผมเหมือนเดิมเลยนะ เว้นบรรทัดครับ ตามด้วย ไอ ดี นะครับของเพื่อนๆ เว้นวรรคหรือ slash ก็ได้ครับ แพลตฟอร์มอะไรครับ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกัน ตามนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็ขึ้นไว้ให้สักพักแล้วก็คงจะโอเคเข้าใจกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ช่วงท้ายครับ แน่นอนฮะ ช่วงท้ายแล้วก็คุยกันนิดนึงครับ ช่วงนี้เขามีกิจกรรมในการแจกนะครับผมนะครับ ช่วงในวันคริสต์มาสนะ ก็เขาก็แจกกันนะครับ นี่ดูตรงจดหมายครับ เริ่มต้นมาก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมนี่ก็จะมีการแจกนะ นี่เลยนี่ครับ เริ่มต้นวันแรกก็ก็แจกไอ้นี่เลยนะหนึ่งร้อยครับกุญแจนะนะครับ ให้ดูจดหมายให้ดีนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี่เลยครับ เริ่มปฏิบัติการการผจญภัยครับ เขาจะมีการแจก หนึ่งถึงเก้า ครั้งเลยทีเดียวนะ มีของขวัญให้ครับ วันแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปบอกนะครับ ก็บอกแล้ววันนี้เลยก็เขาแจก shelf ครับ เจ้า shelf แล้วก็เป็น skin ที่เป็นของขวัญนะ เนี่ยผูกโบอย่างนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับ ตอนที่ผมทำคลิปครับ ก็เป็นครั้งที่สองในการแจกนะครับสองในสองทับเก้าเนี่ยก็มีการแจกนะ ก็เป็นเหรียญนะครับในการสุ่มหนึ่งร้อยเหรียญครับ ก็จะมีการแจกรางวัลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเลยนะ ก็ล็อกอินทุกวันก็เข้ามาดูครับ แล้วก็เก็บของรางวัลกันไปนะ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีการสนทนาเกี่ยวกับว่า War Robots นั้น สองพันยี่สิบสาม จะเป็นยังไงครับ เพื่อนๆก็มาหาอ่านดูได้นะนะครับ ในเกี่ยวกับซองจดหมายครับ แล้วก็มี balance อัปเดตด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับกิจกรรม Giveaway ในครั้งนี้ แล้วก็กิจกรรมดีๆที่ทางค่ายเกมหรือทาง Pixonic เนี่ยจัดขึ้นมานะ ก็ล็อกอินและรับรางวัลกันไปครับ จะน้อยหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่ แต่มันก็เป็นของฟรีที่ทุกคนนั้นควรจะได้รับนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดกัน โอเคครับผม ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้อย่าลืมมาลง ไอ ดี กันไว้เยอะๆครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม